ศึกสองแผ่นดินที่เกิดขึ้น พอที่จะยุติลงได้หรือเปล่า
ได้สิ เพราะความรักของเรายังไง เราจะความรักของเราเชื่อมสองแผ่นดินให้เป็นทองแผ่นเดียวกัน ไปพี่จะพาเจ้าขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อ
ช้าก่อนณสถานที่นี้ยังมีพระเชษฐาหม่อมฉันอยู่ ก็คือเสด็จพี่พินทุมาศ ไปทูลขอกับเสด็จพี่เป็นสิเพคะ
พระองค์ปิตุมา
ใช่ไหมคะ
เป็นพี่ชายเธอ
แล้ว
อ้าว นี่จะเหมือนน้องเขย ไหว้พี่เธอสิ
เฉยๆนะ
เอ๊ะเราอ่อนกับเขาเราเป็นน้องเขย อ้าวไอ้นี่ร้านเดี๋ยวไล่แม่ออกจากคณะ
พระองค์พินทุมาศ
ไหว้พี่แล้วเดี๋ยวมาไหว้พ่อไหว้แม่ด้วย
หม่อมฉัน กับสุรวดี รักกันตั้งแต่อยู่สำนักดาบ ไม่ทราบว่าเป็นพระกนิษฐาพระองค์ท่าน บัดนี้ได้ประจักษ์แล้วหม่อมฉัน จะขอสุรวดีเป็นคู่แต่งงานพระเจ้าค่ะ
เหมวัต บัดเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าได้ประจักษ์แล้ว ว่าความรักของสองแผ่นดินเนี่ยมันมีอยู่จริง สารวิน และม่านมานาเร
พระเจ้าค่ะ
อีกไม่นานเราคงจะได้ปองดองกันเอาล่ะ เข้าตามออกตอกตามประตู เป็นเด็กดีของชาติมาขอเรา เราก็ยกให้
ทรงล้นเกล้าล้นกระหม่อมพระเจ้าค่ะ
ใจดีเว้ย ไอ้คนที่ใจดี
ช้าก่อน
ทำไมอีกเล่า
หม่อมฉัน
เดี๋ยว ไอ้นี่ยกให้เดี๋ยวแต่งงานเดี๋ยวก็เรื่องจบ
เลิกไวอะ
ไม่ได้มีพระเชษฐาเพียงพระองค์เดียวเพคะ
เลิกไว้
หมายความว่ายังไง
อีกพระองค์ก็คือเสด็จพี่แม่กพัดเพคะ
เนี่ยไอ้นั่งเรื่องสั้นไอ้นี่จะยาวก็ไอ้นี่เนี่ย
คงอีกไม่นานแล้ว สองแผ่นดินจะเป็นทองแผ่นเดียวกัน
ไอ้เตี้ยเนี่ยร้าย
พระองค์เมฆพัด หม่อมฉันขออภัยในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หม่อมฉันกับสุรวดี
ลืม
รักกัน ได้ทราบว่า เป็นพระกนิษฐาพระองค์ท่าน ก็เห็นสมควรว่าศึกนี้ควรสงบ จะมีความสุขไปด้วยความรักและสองแผ่นดินเชื่อมเป็นทองแผ่นเดียวกันหม่อมฉันจึงเห็นควรว่า จะสู่ขอสุรวดี กับพระองค์ท่านเพื่อจะแต่งงานกันพระเจ้าค่ะ
เนี่ยเหรอวะ รัชทายาทแห่งสารวิน ที่กำลังจะเป็นกษัตริย์ขึ้นเถลิงราชคนต่อไป ยอมหมอบกรานคานเขาต่อหน้าเฉลยศึกเยี่ยงกูเมฆพัด เพื่อขอผู้หญิงคนเดียวแต่งงานน่ะเหรอ
กวนตีนไหมเล่า
น่าขำสิ้นดี จริงอยู่ ศึกสงครามที่มันเกิดขึ้นครั้งนี้ มึงชนะนี่ ไม่จำเป็นต้องมาขอ
นู่น อยากได้อะไรภายในเมืองกูเนี่ย แม้แต่นั้นรัตนบัลลังก์ ถ้ามึงอยากได้มึงก็เอาไป เหลือชีวิตกูแม่ขพัด ถ้ามึงต้องการก็เชิญ แต่กูถามหน่อยเถอะวะ ไอ้ศึกสงครามที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเพราะอะไร ไม่ใช่เพราะพ่อมึงฆ่าพ่อกูเหรอ แต่กูมันดวงไม่ดีไง ยกทัพมาด้วยความบูมบาม ขาดสติ ทำให้แพ้มึง ไม่หนำซ้ำ กูยังมีน้องสาวไม่รักดีปันใจให้ศัตรูเยี่ยงมึง แน่นอน ชาวประชาทั้งสองแผ่นดิน หมายใจอยากให้สารวินกับบ้านมันเลยรวมกันเป็นหนึ่งเดียว แต่มึงจำกูไว้นะไอ้เหมวัด ตราบใดที่กูแม่ขพัดยังมีชีวิต ตราบใดที่กูยังมีลมหายใจ ระหว่างมึงกับกู ไม่มีทางญาติดีกันเด็ดขาดทุย เอาเฮ้ยมึงตาย เอาสิ เอาสิวะ มาสิ
พระทัยเย็นไว้ก่อนไหมคะ นึกว่าเห็นแก่หม่อมฉัน ยังไงแม่กพัดก็คือพระเชษฐาของหม่อมฉัน หม่อมฉันขอร้องนะไหมคะ
แก่แล้วอย่าไปแลกกับเขา แก่แล้วเราแก่แล้ว
คำ